ครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้ช่างต้นจะมาแนะนำนะครับ เป็นแท่นวางเครื่องสูบน้ำหน้า 5 นะครับ ตัวนี้สามารถนำไปใช้กับท่อพญานาคหน้า 5 ได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแท่นวางเครื่องสูบน้ำหน้า 6 นะครับ ลูกค้าที่มีท่อพญานาคหน้า 6 นะครับ สามารถนำไปใส่ได้เลยนะครับ ใครสนใจติดต่อช่างต้นเข้ามาได้นะครับ แท่นวางเครื่องตัวนี้สามารถถอดประกอบได้นะครับ การประกอบเพื่อนำไปใช้งานนะครับ เราก็ขันน็อตยึดแท่น 4 ตัวนะครับ คือฝั่งซ้าย 2 ตัวนะครับ ฝั่งซ้าย 2 ตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาอีก 2 ตัวนะครับ ตัวแท่นเราก็นำมาสวมกับท่อพญานาคหน้า 5 นะครับ แต่สำหรับแท่นหน้า 6 เราก็สวมกับหน้า 6 นะครับ แล้วขันน็อต 2 ตัวนะครับ เพื่อยึดแท่นกับท่อเข้าด้วยกันนะครับ คือ ตัวนี้และตัวนี้ครับเป็น 2 ตัวนะครับ เมื่อประกอบเสร็จนำไปใช้งานนะครับ เรานำตัวเครื่องสวมเข้ากับรางแท่นได้เลยครับ และนำสายพานมาใส่ แล้วนำสลักนะครับ สวมเข้าที่รูแท่นนะครับ เพื่อตึงสายพานนะครับ แล้วก็หมุนปรับตั้งสายพานแต่ไม่ต้องให้ตึงมากครับ หลังการใช้งานเสร็จนะครับ เราจะถอดเครื่องออกนะครับ เราก็คลายตัวล็อกสายพานนะครับ เสร็จแล้วถอดสลักที่รูแท่นออกครับ ปลดสายพานออกครับ เสร็จแล้วดึงตัวเครื่องออกจากแท่นได้เลยครับ ตัวเครื่องสามารถใช้ตั้งแต่ 5.5 แรงขึ้นไปได้ครับ